สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก คราวนี้เราก็มาทำคลิปพิเศษให้กับท่านสมาชิกเช่นเคยนะคะ จากการเว้นวรรคจากการทำนายดวงนะ การทำนายดวงคาดการณ์ปีก็ทำให้แล้วนะคะ ในลิงก์ข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็นคาดการณ์เกี่ยวกับความรักโดยตรงเลย นะ คนโสด คนมีครอบครัวนะคะ คนคบกัน ไปดูซิปีหน้าจะเป็นอย่างไร ความรักจะราบรื่นไหม จะได้แต่งงานไหม จะพบ จะพบคู่ครองไหม ก็ไปดูได้ในคาดการณ์ปีความรัก ส่วนงานเงินโชคลาภสุขภาพนะ ไปดูซิปีหน้าการลงทุนกิจการการงานหางานได้ไหม นะคะ ก็ไปดูในรูปแบบของ สิบสอง ราศีแบบดวงทั่วไป แล้วก็ สิบสอง นักษัตรนะคะ นะ ทำให้เรียบร้อยแล้ว ใครหาไม่เจอถามมานะคะ เดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูคลิปพิเศษในการเสี่ยงทายเช่นเคยนะคะ สำหรับท่านสมาชิก ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ทำเยอะนะ จะทำแค่สามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะ เอ่อ คราวนี้เราจะมาตั้งหัวข้อในเรื่องของ เอ่อ เราจะใช้หัวข้อคำว่า เขารักเราไหมนะ ก็เสี่ยงทายดูเช่นเคยนะ ไปดูแนวโน้มคนที่เราเล็งไว้นะ เขารักเราไหม ถ้าคุณมีหนึ่งคนสองคนคุณก็เลือกเลยในทีเดียวเลย อ่า คนที่หนึ่งเลือกกองนี้ คนที่สองเลือกกองนี้นะคะ ถ้ามีอยู่ในใจของคุณ นะ ก็ดูได้เลยนะคะ ดูพร้อมกัน นะ เป็นการเสี่ยงทายอธิษฐานด้วยตัวของท่านเองนะคะ เพราะฉะนั้นดูก็ เพลิดเพลินไปนะคะ ดูสนุกสนุกอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียส เพราะว่าการเสี่ยงทายนี้แล้วแต่ศรัทธานะ นะ แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความเลื่อมใสศรัทธาในไพ่นะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงคนคนนั้นนะคะ แล้วก็เลือก ก็ให้เวลาในการเลือกนะคะ กองที่หนึ่งก็ ดาวสองดวง กองที่สองก็ดาวดวงเดียว กองที่สามก็จะเป็นกุหลาบสีขาวนะคะ โอเคนะคะ ให้เวลาในการตั้งจิตอธิษฐาน ในการเสี่ยงว่าคุณจะเลือกกองไหนดีนะคะ โอเคนะคะ ก็คงจะเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาดูซิว่ากองที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะ เขาชอบเราไหมอ่ะ อ่า คนที่เราเสี่ยงทายอธิษฐานเนี่ย กองแรกเนี่ย เขาชอบเราไหม เราก็มาดูกัน นะ <laughs> จริงๆเขาชอบคุณนะ กองนี้ แต่ว่าเขายังหาหนทางที่จะเข้าไปจีบคุณนะยากมาก รู้สึกเขามี คนคนนี้นะไม่มั่นใจตัวเองนะ อ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบมั่นใจในคือไม่ใช่คือไม่ไม่มั่นใจในตัวเองอะ ว่าตัวเองอะชอบเขาอ่าชอบแล้วไม่รู้สึกไม่มั่นใจจะเข้าหาเข้าหาคนคนนี้อย่างไรจะเข้าหาคุณได้อย่างไร หาหนทางไม่ได้เลยไม่รู้จะไปจีบยังไงไม่รู้จะเข้าพบยังไงจะเจอยังไง แอบชอบนะคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเขาแอบชอบคุณอยู่นะแต่เขาขี้ขลาดเกินอ่ะคือขาดความกล้าที่จะเข้าไปอ่ะ อ่าในการที่จะตัดสินใจเข้าไปจีบหรือว่าจะเข้าไปทักทาย อ่าเขาเหนื่อยนะในในการที่เขาคิดเรื่องของคุณเนี่ยเขาเหนื่อยไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีอ่ะ ทั้งที่อ่า ทั้งที่เอ่อตัวเองอ่ะชอบอ่ะ นะชอบอยู่ นะแต่ก็ไม่กล้า นะก็ไม่กล้าจะออกตัวยังไงดีกับคุณน่ะไม่รู้จะเข้าไปแบบไหนกลัวหน้าแตกกลัวคุณไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะไม่มั่นใจไม่แน่ใจจะไปคุยทีไรก็ถอยออกอย่างที่ทุกทีจะเดินเข้าไปก็ถอยอ่ะไม่กล้านะเหนื่อยนะ จริงๆก็อยากตัดสินใจเข้าไปอยู่ไม่ใช่ไม่อยากจะตัดสินใจเข้าไปแต่มันมันมัน มันมันขาดมันขี้ขลาด <laughs> ไม่กล้าพอที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ บางทีคนคนนี้คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคนคนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคือใครก็ได้ เนี่ยคนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือเปล่า นะบางบางท่านนะ อืมเขาอาจจะแอบชอบอยู่ทีนี้ถ้าเกิดเขาพูดได้เขาจะพูดยังไงกับคุณ แน่นอนถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะเข้าไป คุยกับคุณเลยเขามีความมั่นใจเมื่อไหร่เขาไปแน่นอนเขาจะเลือกคุณนี่แหละ เอาไงดี <laughs> ไม่ว่า นะจะเอาไงก็จะได้เข้าไปบอกคุณสักทีเขาจะบอกคุณว่าเขาชอบคุณนะตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ่ะอ่า เพราะว่าเขายังไม่มั่นใจตัวเองแต่เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะบอกคุณทันทีอ่าสำหรับ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เขา นะ เขารักคุณไหมอ่าเขารักเราไหมเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาหรือเราก็เหมือนกันนะใน การเรียกนะ ทีนี้เรามาดูซิว่าคนที่เลือกกองที่สองว่าเขารักเราไหมนะกองที่สองเขารักเราไหม นะกองที่หนึ่งไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่ชอบแต่ไม่มั่นใจ อ่าอ่ะทีนี้กองที่สอง คนนี้นะฟอร์มเยอะฟอร์มสูงมากเลย ชอบหยดหยอดอยู่แบบแยบแยบเหมือนไม่ชอบทำเป็นเล่นเล่นน่ะ ทำเหมือนเหมือนเหมือนหยิกหยอกหยอกอ่า บางทีก็นิ่งๆอ่าเฉยเฉยวางฟอร์มเหมือนคนวางมาดน่ะคนกองที่สองเนี่ย อ่าฟอร์มเยอะหน่อยอ่าทำเป็นเหมือนใจเย็นไม่สนใจบางทีก็นิ่งๆบางทีก็หยอดหยอดคุยบ้าง บางทีก็มาแสดงอะไรแบบคุยกับเราบ้าง อืม แต่เขาทำตัวเหมือนไม่ได้ชอบอะทำเหมือนเฉยๆแต่จริงๆชอบนะ คนนี้คือฟอร์มสูงว่างั้นเถอะ ชอบเขา ชอบเราแต่ไม่ยอมแบบ คือกลัวเสียฟอร์มอะวางฟอร์มเยอะอะกลัวเสียหน้าด้วยกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือกลัวว่าเราจะไม่ชอบอะคนที่เลือกกองที่สองมันเป็นอย่างนั้นนะ เออคือไม่แสดงออกอะไรมากมายให้เรารู้ว่าเขาอะชอบ ทำตัวเหมือนไม่ชอบว่างั้นเถอะ แต่ถ้ามีโอกาสได้พูดเขาจะพูดอะไรกับเรานะสำหรับกองที่สองนะคะ โอ้เขาเนี่ยนะ อืม อืม ขอคุยไปอีกสักระยะหนึ่งนะ ให้แน่ใจตัวเองว่ามันมีความกล้าที่จะ ที่จะอ่า ยังไงล่ะ ให้คุณภูมิใจในตัวเขาก่อน มีอะไรดีๆ เข้าไปคุยให้ฟังก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง เขาทำงานเขา เรียนที่ไหนอะไรยังไงอ่ะนะเขามีความสามารถอะไร เขาประสบความสำเร็จอะไรอ่ะนะ นะคืออยากเป็นแฟนด้วยอ่ะเขาอยากเป็นแฟนกับคุณนะ คนคนนี้ คนที่กองที่สอง ฟอร์มเยอะก็จริงแต่อยากเป็นแฟนในใจและอยากคบคุณอยากมีคุณอ่ะ ชอบว่างั้นเถอะ นะเขาชอบคุณนั่นแหละ คือโอ้โหมองไปการไกลเลยนะ หนูอยากแต่งงานอยากมีครอบครัว อยากเปิดตัวอยากวางแผนเนี่ย อยากคบกันจริงๆจังๆในอนาคตของเขาเนี่ย คนนี้วางแผนสูง วางแผนไว้ไกลมาก ทั้งๆที่ตัวเองทำฟอร์มเหมือนไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วชอบ เนี่ย เนี่ยวาง วางล่วงหน้าไว้เยอะ อยากเปิดตัวว่าคนนี้ว่าเราอ่ะเป็นแฟนเขานะ แต่ตัวเองเนี่ยยังวางฟอร์มเฉยยิงแบบเหมือนมาดอะวางมาดว่างั้น เก๊กๆว่างั้นเถอะพูดง่ายๆคือกองที่สองค่อนข้างจะเก๊กๆ ขี้เก๊กหน่อยนึงแต่ใจลึกๆอะชอบว่างั้นเถอะกองที่สองนะคะ ทีนี้เรามาดูกองที่สามกันสำหรับกุหลาบขาวนะคะว่าเขาชอบเราไหมมาดูซิว่าเป็นอย่างไร กองที่สามนี่รู้สึกว่าเขาจะชอบอยู่นะเขาชอบคุณมากด้วยแต่ปัญหาเขาเยอะนะ เออ เขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะเป็นปัญหาแต่เขาเขาเขาให้คุณรู้เลยแหละว่าเขาอะชอบคุณน่ะ นะปัญหาเขาเยอะเขาเห็นคุณเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับเขาและเห็นหน้าเขาก็มีความแบบ อ่าเขาเรียกว่ากำลังใจนะเห็นหน้าก็ สู้ต่ออะปัญหานี้ขอให้เห็นหน้านิดนึงกำลังใจว่างั้นเถอะเห็นคุณคุณเป็นกำลังใจให้เขาอะนะคะ ในสิ่งที่เขาแบกปัญหาว่าเยอะแยะแต่เห็นคุณแล้วเขาก็มีความรู้สึก นะ เอ่อ หายเหนื่อยว่างั้นเถอะนะเขาชอบคุณนะเขาชอบชอบเรามากเลยแหละ นะ อยากจะเริ่มต้นนะ อ่า ถ้าเนี่ยเขาเขาอยากเริ่มต้นกับคุณน่ะ อืม นะแต่ปัญหาเขาเยอะนะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณจะรับตรงนี้ได้ไหมเนี่ย แต่เขารักคุณแน่นอนเขาอยากเริ่มต้นชีวิตกับคุณอยากคบกับคุณเป็นแฟนอย่างจริงๆจังๆนะ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เนี่ยเขาอยากเป็นแฟนกับคุณ ดีไม่ดีคุณรู้ได้ซ้ำไปว่าเขาชอบคุณเนี่ยกองนี้ แต่ปัญหาเขาเยอะนะเขาต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่เขาทำน่ะ คือเนี่ยให้คุณรู้ว่าคุณน่ะชอบเขาน่ะชอบคุณน่ะ แต่ต้องรับ ต้องแบบให้โอกาสเขาหน่อย ขอให้เห็นหน้าเขาก็หายเหนื่อยอ่ะเขาทำงานหนักด้วย นะคนคนนี้นะ มีอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบสูงนะ ในนี้ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้พูดกับคุณนะเขาจะบอกอะไรคุณ ก็อยากให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย นะก้าวหน้าเป็นแฟนกันไหมถ้าเขาพูดได้นะ ก็จะบอกกับคุณว่า เราเป็นแฟนกันไหมนะ อยากให้ความรักของเราเนี่ยมีการพัฒนามีมีอะไรที่มันคืบหน้า นะคือคบกันอยากแต่งงานเนี่ย เนี่ยเขา คบกันอยากแต่งงานเนี่ยคนนี้อยากเปิดตัวเลยอยากบอกให้รู้เลยล่ะว่าเขาชอบคุณเลยแหละ เนี่ยคนนี้กองที่สามนี่ให้รู้เลยแสดงออกเลยว่าเขาชอบแต่กองที่สองนี่ชอบแต่วางฟอร์มสูงแต่มีความหวังไว้สูง เนี่ยอยากเปิดตัวอยากมีคุณนี่แหละ อ่าแต่กองที่หนึ่งยังขาดอยู่ไม่กล้าพอไม่แน่ใจตัวเองอ่าตรงเนี้ย ไม่ไม่แน่ใจอ่ะนะแอบแอบชอบอยู่กองที่หนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย นะคะ สำหรับคลิปพิเศษก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับท่านสมาชิกนะคะ เพราะนั้นอย่าซีเรียสนะคะดูเพลิดเพลินไปดู สนุกสนุกไปแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มนะแนวโน้มนะอยู่ที่เราศรัทธา เพราะว่าเป็นการเสี่ยงทายด้วยดวงของท่านเองไงเป็นการจับเลือกไพ่เอง นะแล้วก็ ทำนายออกมาให้กับท่านสมาชิกนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปพิเศษ เขาชอบเราไหม นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากท่านอีก ในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ